ทวดไม่ใช่ขี้หนาวนะ แต่ทวดขี้เกียจอาบน้ำ ไม่เย็นเหรอฝนตก อย่าเดินกลางฝนแล้ววะ ไม่เย็นมั้งไปนอนตาขันเย็นนั้น เวลาอาบน้ำแล้วขี้คลาน แต่เวลาฝนตกนู่นมานั่งได้ เขาเรียกว่าขี้คลานน้ำไม่ใช่เย็น ไม่ต้องลงไป
ไม่นะ
นัก ฝนตกก็ไม่หยุด หรือนั่นน้ำท่วมมา คือเย็นคือเย็นคือขันน้ำเนี่ยเดี๋ยวก็ล็อกลักเรา คนล็อกกันหลังบุญ อักฝนเลย ไปเอาตาที่บ้านนั้น ไปเอาละ ไปเร็วดักฝนไปแล้ว เย็นเย็นขี้เย็นวะ ขี้เย็นขี้เย็นแต่ตากฝนไม่ได้ยืดขี้เย็น ขี้ขาดน้ำไม่ใช่ขี้เย็น ขี้ขาดน้ำไม่ใช่ขี้เย็นเนี่ยตากฝนก็ได้ เปียกเผ็ดๆแล้วไม่เย็นแต่ละอาบน้ำนูเย็น นะ บอบน้องบุญนี่บอบ
เอาการให้ก็ฟัง
ไม่มีตังค์ไม่มีตังค์
การหนูให้ข้าวก็ได้ที่หมอ
ก็ไปหยิบเองสิ ไปหยิบเองสิของเองก็ไปหยิบเองไป ไปหยิบเองขึ้นไป อะไรนี่หนูควนกระตอกอยู่หนูอย่างตัก เปียกมาแล้วอันไปพัดบ้าง
ใต้ ที่ท้อง
มาหยิบเองมาขึ้นมาหยิบเองไม่รู้อยู่ตรงไหน ปิดตู้แล้วไม่ให้เดินออกฝนแล้ว ฮ่าเปียกเผ็ดแผดแล้วพัดผ้าไป
กำไปกำได้
ไปไม่ได้ไปไม่ได้ เข้าใจบ่ไปไม่ได้
ไป
ไปไม่ได้
ทำได้ ไปทำได้ ไม่
ไม่ได้ พัดผ้าเลยเปียกหมดแล้ว
กู
พัดผ้าเลยพัดเสื้อเลย ไปไม่ได้ปิดตู้แล้วไม่ให้ไปแล้ว พัดผ้าพัดเสื้อเลยพัดผ้าทุ่งไม่ต้องลงใบควันตอกเปียกแผลด เข้าใจไหม ลงไม่ได้ทางหน้าต่างคอหัก อยู่ในบ้านนี่แหละดีแล้วไปยงตากฝน ปิดตู้ไว้หมดเลย
หักตายเสีย ตายเลี้ยวไป
เป็นอย่าง อยู่แน่งๆมั่งตา ฝนตกเป่าลงไปไม่ได้ฝนมันตกเข้าใจบ่มันคายท่านพลัดผ้าแล้วก็ยังไปไม่ได้ยึดอยู่สต็อปมั่งตา
โอ้
นอนมั่งตา ใจเย็นๆสิเธอนั่นเธอนั่นใจเย็นๆสิ หนัก
ตรงวันดูผ้าบ้านในลุงป้าโอ้
ไปส่งไหนเล่าฝนตก ฝนมันตกเข้าใจไหม นอนนอน นอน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 มั่งนอนมั่งนอนมั่งนอนมั่ง
ไปให้ได้
ไปไม่ได้
ไปออกไป
ไม่ออก
ไม่ออกเหรอ
ด้อนนะ
ฟาดตกสายเอว ตาย
ไม่ตายหรอกฉันตัวใหญ่ฉันทน
กูโดดหน้าต่างไป
โดดไม่ได้หรอกขาหักดัน ดนดนดน น้องดนไปนอนไป
เอาใจเองนี่ ว่าใจ
ไม่รู้อะไรพูดไม่รู้เรื่องภาษาเลยไปไหนแล้วปิดประตูแล้ว
ความเป็น กูข้างหน้า กูไม่รู้ กูไม่ว่าอยู่แล้วก็ไม่ว่าลุงกูว่า